สวัสดีครับ มาปะกั๋นช่องศักแล Channel แล้วครับ แลงนี้มา เดี๋ยวเฮามีเมนูเด็ดครับ FC เปิ้นขอมาหลายรอบแล้วไป ฮ้อนครับผม เดี๋ยวมาผ่อเมนูครับ เดี๋ยวจัดเถอะ มาครับ เมนูเฮาวันนี้เนาะ เครื่องเคียงครับผม นี่ กะปิเนาะ ปลาป๋องครับ จะไคร้ครับ หัวนึ่ง หัวเดียวเนาะ พอละ หอมแดงครับผม แคบหมูครับ นะ แคบหมูเนาะ ใจ๊แคบหมูติดมันนะครับ มันจะหอมหน่อย แคบหมูแห้งนี่บ่ลำ นะ พริกครับ นะ พริกเฮาเนาะ ทีเด็ดคือนี่ครับผม นะ ยอดบะขามครับ เมนูวันนี้จะซ่ายอดบะขามครับ ซ่าสูงเนาะ ซ่าต่ำกิ๋นเจือลงไปละ เดี๋ยวซ่ายอดบะขามพอครับ มา เดี๋ยวมาดูวิธีทำ มาครับ เฮาจะตำเครื่องกั๋นก่อนเนาะ พริกแห้งครับ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับเนาะ ถ้าบ่มักเผ็ดก็ใส่พริกหน้อยเดียวครับ ของอย่างนี้นี่ต้องมีรสชาติหน่อย เผ็ดๆ มกกำปอกำปอเนาะ เนี่ยมันยากครับ ซ่ายอดบะขาม FC เปิ้นขอมานักแล้วไป ก็เลยจัดหื้อวันเนาะ เนี่ย พริกแล้วนี้เอาจะไคร้ใส่ครับผม เนี่ย จะไคร้ครับ ใส่จะไคร้ลงไปครับ ตำลงด้วยกั๋นเลย ของกิ๋นเมืองๆ นี่ถามศักแลครับ เนี่ยได้หมด ตำพริกจะไคร้เรียบร้อย ใส่หอมแดงเนาะ นี่ หอมแดงลงไปครับ ฉากนี้นี่ปิดกั๋นต๋าเลยเด้อ มันจั่งหลานแม่นะ ไอ้เครื่องตำนี่เฮาจะใส่หอมแดงน้อยเดียวเนาะ เดี๋ยวเฮาจะซอยใส่ทีหลังครับ ซอยใส่รอบเนาะ นะ หอมแดงแล้วใส่หอมเตียมครับ นี่ ใส่ไปเลย เครื่องมันจะมีประมาณนี้ครับ เหมือนเนี้ย ลองเอาไปเยียะผ่อเนาะ แต่มันก็จะหลายขั้นตอนอยู่ นี่ ใส่กะปิครับ นี่ขั้นตอนการตำเครื่องสุดท้ายแล้วเนาะ กะปิเราจะใส่ประมาณนี้นะครับ พริกให้มันนัก ใส่มา ใส่กะปิเรียบร้อยครับ ตำลงไป เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปจ่าวกับน้ำมันแหมกำปลาป๋องเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีจ่าวครับผม เดี๋ยวจะเจียวปลากระป๋องกับพริกกันนะครับเนาะ ใส่น้ำมันลงไปครับ บ่ต้องใส่นักเด้อ นี่ปอ แล้วเราจะเอาพริกเจียวให้มันหอมๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาปลากระป๋องใส่ครับ นี่ เอาพริกใส่ลงไปแล้วครับผม เจียวไฟอ่อนๆ นะครับเนาะ ไฟแฮงเนี่ยจะไหม้นะครับ เหยาะน้ำหน่อย ปลากระป๋องใส่เลยครับผม เฮ้ย เข้าดัง นี่ เฮาจะโกนหื้อมันแหลวๆ หน่อยเนาะ ต้องเอาแหลวนะครับ เนี่ย น้ำยำมันนะ เฮาจะเอาน้ำล้างครกใส่หน่อยเนาะ นี่ครับ ทำง่ายๆ ครับ ส้ายอดมะขามนี่นะ น้ำน้อยแล้วไปก็ใส่น้ำมันน้อยเนาะ มะขามมันค่อนข้างจะนักอยู่ อันนี้เฮาจะบ่ใส่หยังเพิ่มเติมนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงทีเดียวตอนตี้เฮายำเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูตอนยำนะครับเนาะ ต้องรอน้ำมันนี่เย็นก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเนาะ เฮาจะมาซอยหอมแดงครับเนาะ ซอยใส่ไว้ตี้ยอดมะขามเฮาเนาะ ซอยหอมแดงครับ ซ้ำซอยใส่นักๆ ซ้ำเหมาะ หอม เวลาเฮากิ๋นเข้าไปในโขบใส่มันนี่เหมาะ นะ ซอยหลายๆ ครับ บ่ใส่ก็บ่หอมเนอะ ขาดรสชาติไปละ ต้องใส่ครับ ซอยไปเลย ปิ้นหัวปิ้นหางจ้างมัน นั่นคือ นี่ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะมาใส่ในยอดมะขามเฮาเนาะ ใส่ลงไปครับ แคบหมูครับผม แคบหมูเฮาต้องตุ๊บหื้อมันแหลวๆ นั่นเนาะ นะ ผมจะเน้นใจ๊แคบหมูมีมันติดมันนะครับ กิ๋นแล้วมันจะหอมเนาะ แคบหมูถ้ามันแห้งเกินนะมันก็บ่ลำนะครับเนาะ อันนี้ตุ๊ไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ตอนตี้เฮายำเนาะ เดี๋ยวมันจะโยม มันโดนความเย็นแล้วเดี๋ยวมันจะโยมครับ ตุ๊ไปบ่ได้ ใส่แคบหมูนักๆ ครับ มันตึงลำ เนี่ย อันนี้ผมตุ๊ไว้บ่ได้เนอะ บ่ใจ้ว่าเหลือหมดนะ มันยังเป๋นก้อนอยู่นะครับผม แต่ก้อนน้อยๆ เนาะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตอนตี้เฮายำนะครับ เดี๋ยวรอผ่อวิธียำครับผม นะครับ อันนี้เครื่องปรุงของเฮาก็เย็นเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะยำหื้อผ่อครับเนาะ แซ่บะขามนั่นเป๋นอย่างใด เดี๋ยวจะยำหื้อผ่อครับ เนี่ย แคบหมูเฮาเนาะ ใส่แคบหมูลงไปครับ เนี่ย สองถุงเนาะ แคบหมูติดมันเนอะ ถ้าแห้งเกินมันก็บ่ลำนะ เนี่ย อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อ เดี๋ยวมาดูวิธีปรุงครับผม เนี่ยจะใส่ผงชูรสหน่อยเนาะ สักจ๊อนนึ่ง เพราะว่าพริกเฮามันนักเกิน จ๊อนป๋ายหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันจะบ่เข้มข้นเนาะ รสดีครับ รสดีใส่ละเอียดพอละ สูตรศักแลเนี่ยมันตึงบ่ต้องปรุงหยังนะครับผม อย่างคือ นี่ น้ำยำเฮาเนาะ แซ่บะเขือ หยังก็แซ่ยอดบะขามอ่อนครับผม ใส่ลงไปครับ วิธีก๋านมันตึงบ่นักครับผม คนเฮาจะกิ๋นจะเยียะนะ มันกั๋วได้เยียะบ่ได้ เดี๋ยวผมจะโกนหื้อผ่อเนาะ ขอใจ๊ถุงมือครับ เนาะ เอาจ๊อนมันบ่สะดวก เดี๋ยวมันจะโกนยาก โกนลงไปเลยครับผม ขยำ ขยำลงไปเนาะ นี่ครับ แซ่ยอดบะขามครับผม สูตรสไตล์ศักแลเนาะ ถ้าเอาจ๊อนมาโกนยาก ใจ๊มือเลยครับผม นี่ เนาะ อันนี้อย่างคึขนาดเน้อ มาให้พอดีบ่ได้หั่นนะครับ สไตล์นี้นะ นี่ อันนี้จะกิ๋นกับข้าวนึ่งเนาะ กิ๋นกับข้าวเจ้านี่บ่เปิงละ ส้ายอดบะขามใส่ปลากระป๋องนะครับเนาะ แคบหมูเป๋นตี๋นเป๋นตี๋น นี่ น่ากิ๋นบ่น่ากิ๋นก็ผ่อเอาคนเดียวเนาะ นี่ อย่างคือครับผม เด้อ จีมหื้อผ่อเนาะ หอมขนาดครับ เดี๋ยวลองจีมผ่อก่อนเนาะ ว่ามันจ๋างอะหยัง ขาดอะหยังเนาะ เอากำใหญ่ๆ เลยครับผม นี่ ผ่อ เข้มข้นครับ เนี่ย บ่ต้องใส่หยังแล้วเด้อ เหมาะขนาด ลองเยียะผ่อครับ เนี่ย สไตล์สูตรศักแลเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม